เปิดประวัติพระมหาไพรวัลย์หลวงพี่นักเทศน์ผู้โด่งดังบนโลกออนไลน์ ท่านเนี่ยเป็นใครทำไมถึงโด่งดังแล้วก็ได้เป็นกระแสฮือฮาบนโลกออนไลน์ณขณะนี้เดี๋ยวรู้กัน พระมหาไพรวัลย์ค่ะ ท่านเนี่ยเป็นคนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ในวัยเด็กๆเนี่ยมีฐานะที่ยากจนนะคะ พ่อกับแม่ของท่านทำงานก่อสร้าง เรียนได้แค่ประมาณป.6 อะนะคะ พ่อกับแม่เนี่ยเลยตัดสินใจคุยกันว่า ถ้าไม่บวชก็ส่งเรียนให้จบปริญญาตรีเนี่ยไม่ไหว เลยตัดสินใจให้ท่านบวชค่ะ แล้วก็ไปอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ตั้งแต่อายุ 12 ปีแล้วล่ะค่ะ ท่านได้เรียนนักธรรมและบาลีจนถึงอายุ 18-19 ปี พอหลังจากจบปริญญาธรรม 7 ประโยคเนี่ย อายุก็เรียกได้ว่าใกล้บวชแล้วค่ะ ต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีพระสอนปริญญาธรรมสูงๆ พอดีมีอาจารย์ใหญ่สำนักเรียนที่นั่น เคยเป็นลูกศิษย์สำนักเรียนวัดสร้อยทอง พระมหาไพรวัลย์เนี่ยเลยได้ย้ายมาเรียนที่วัดสร้อยทองนั่นเองค่ะ จนจบนักธรรมเอกนะคะ แล้วก็ ปริญญาธรรม 9 ประโยค ซึ่งถือว่าเป็นสามเณรปริญญาธรรม 9 ประโยครูปแรกของจังหวัดสุโขทัยเลยทีเดียวค่ะ แล้วจึงได้มีการไปเรียนต่อปริญญาโทพุทธศาสตร์ของมจรหรือมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ เพราะปริญญาธรรม 9 ประโยคเนี่ยเทียบเท่ากับวุฒิปริญญาตรีค่ะ ตอนอุปสมบทเนี่ยก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้ารับอุปสมบทเป็นพระภิกษุนาคหลวง บวชที่วัดพระแก้วนั่นเองนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ปัจจุบันยังได้ศึกษาต่อปริญญาเอกสาขาวิชาสันติศึกษาที่มจรอีกเช่นเดียวกันค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่านาทีนี้เนี่ยพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณ พศแห่งวัดสร้อยทองถูกจับตามองแบบไม่กระพริบเลยค่ะ ในฐานะที่เป็นพระเซเลบแห่งโลกโซเชียลเลย เรียกได้ว่าดังจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ท่านเนี่ยมีการออกมาไลฟ์สดตอบคำถามทาง Facebook ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย สนุก ตลก แล้วก็เป็นกันเองนะคะ เลยทำให้ท่านเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ ซึ่งท่านเองก็เรียกได้ว่ามีการมาไลฟ์สดระยะเวลานานพอสมควร แต่เพิ่งมาดังในช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นหลากหลายค่ะ ที่ท่านออกมาพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของพุทธศาสนา การเมือง ไปจนถึงข่าวบันเทิงเลยทีเดียวค่ะบางทีเนี่ยมูก็แอบคิดอยู่นะคะว่าบางทีมันก็แยกไม่ออกนะคะว่าข่าวของท่านเนี่ยจะจัดอยู่ในหมวดข่าวประเภทไหนบันเทิงไหมทั่วไปไหมหรือยังไงดีงงค่ะ เพราะว่าท่านเนี่ยเอาฮามาก โอ้ยสภาพ ท่านเคยบอกนะคะว่าเทศอย่างเดียวเนี่ยคนเบื่อเขาจะรู้สึกว่ามันไม่มีการโต้ตอบเราก็อ่านคอมเมนต์เขาเอาเขาเนี่ยจะได้รู้สึกว่าสนุกแล้วก็เหมือนมีส่วนร่วมไปกับเราเนี่ยเขาจะรู้สึกได้ว่าเหมือนได้ฟังอะไรจากเราเหมือน แล้วก็มีการพูดคุยสนทนาโต้ตอบกันนะคะ เรียกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่มุกเคยฟังมาเนี่ยได้อะไรบ้างก็ไม่รู้แหละรู้อย่างเดียวคือขำท่านเนี่ยขำ หลายๆวันมาเนี่ยขำตลอด จนปปส.ก็เหมือนเมื่อวานปปส.เขาเข้ามาบอกว่าท่านนี่ขำตลอดมีพิรุธท่านเนี่ยมีพิรุธ คือท่านขำจริงๆนะคะไออ่านนิดนึงคอมเมนต์ขำไออ่ะขำเมื่อคืนค่ะมุกก็ได้ดูนะคะในการเรียกได้ว่า battle ระหว่างพระมหาสมปองแล้วก็พระมหาไพวัลย์เรียกได้ว่าสุดปังค่ะ 200,000 วิวศึกพศครั้งนี้จะเอาอะไรมาต้านคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเอาอะไรมาต้านก็ไม่อยู่สาระก็ไม่มีพูดที2ชั่วโมงงงมากพศยิ่งมีคนเข้ามาแบบ คุยด้วยโบ๊ะบ้าด้วยเนี่ยเรียกได้ว่าไม่หยุดยั้งกันไม่ไหวจนคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้มีการเข้ามาถามท่านว่าท่านไม่จำวัดหรอ <laughs> ดึกมากนะประมาณ 2-3 ทุ่มมัน มุกจำไม่เริ่ม2 ทุ่มจบประมาณอยู่ 3-4 ทุ่มเนี่ยแหละค่ะมุกได้ดูโอ้โหเรียกได้ว่าบันเทิงอ่ะท่านเนี่ยเอาฮาแทบจะไม่ใช่พระสงฆ์แล้วแทบจะเป็นเซเลบแล้วจ้ะพี่จ๋าเรียกเสียงฮาได้ตลอดระยะเวลาของการไลฟ์กว่า2ชั่วโมงเลยทีเดียวนะเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็ทำไม่ได้โน้ตอุดมอย่างต้องอายเลยจ้ะพี่ต้องบอกเลยค่ะว่าการไลฟ์เนี่ยไม่ธรรมดานะคะเป็นการรวมตัวของเหล่าคนดังสำนักข่าวเอ่ยเพจขายของเอ่ยทุกเพจที่เข้ามาดูไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์กันต่างๆนานานะคะถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของวงการพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ค่ะ งานนี้เนี่ยมีดีเจนุ้ยธนวัฒน์นะคะก็ได้มีการโผล่เข้ามาคอมเมนต์กลางไลฟ์สดระหว่างที่พระมหาไพวัลย์แล้วก็พระมหาสมปองเนี่ย ดีเจนุ้ยเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขานี่เข้าไปแซวนะคะมีการเข้าไปโพสต์ในไลฟ์สดของพระมหาสมปองแล้วก็พระมหาไพวัลย์ที่มีการคุยกัน battle กันเมื่อวานนี้นะคะได้มีการพูดเอาไว้ค่ะว่าไหว้สาพศ mass มากเจ้าค่ะเธอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น พระท่านพระสองท่านนี้เป็นขวัญใจ LGBT นะคะเรียกได้ว่าสุดปังอลังการจ้ะ นอกจากนี้ยังได้ระบุข้อความเอาไว้อีกค่ะว่าคนดู 200,000 กว่าไม่ว่าชอบตรงทุกค่ายทุกสังกัดทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องเม้นแล้วนุ้ยจะพลาดหรอฮ่าดอมแฮชแท็กพระมหาสมปองแฮชแท็กพระมหาไพวัลย์ และอย่างนี้คุณนุ้ยจะพลาดได้หรอจ๊ะอ๋อแล้วท่านยังบอกอีกด้วยค่ะว่าไม่ลืมนะพวกที่มาแอบอ้างขายสินค้ามาโปรโมทแบรนด์ตัวเองแบบเนียนๆอ่ะเมื่อคืนอาตมาโดนตำหนิเยอะมาก ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของเหล่าญาติโยมชาวจ็อกเลยอ่ะก็พร้อมเพย์นะ 0800668629 บุญน่ะทำบ้างจะมาเนียนใช้พื้นที่ฟรีไม่ได้นะสภาพเรียกได้ว่ามีการตั้งแผงเรียกเก็บค่าแผงกันแล้วจ้าบนไลฟ์เลยทีเดียวงานนี้ค่ะยอดผู้ติดตามนั้นทะลุล้านไปแล้วจ้ะ ทะลุล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่จ๋าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่สภาพเรียกได้ว่าไหว้สาค่ะท่านอีกมือหนึ่งไม่ว่างจับกล้องอยู่ค่ะไหว้สานะคะท่านค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม